สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้ มาอยู่กันที่ inshot นะครับ คลิปนี้มาอยู่ที่ inshot อีกเข้าไปที่วิดีโอเลยนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเรา ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการเติมตัวอักษรใช่ไหมฮะ การใส่ตัวอักษร อันนี้คลิปที่แล้วเราใช้ อ่าใช้อันนี้ใช่ไหม ยังอยู่เหมือนเดิมไหมอ่านี่ครับคราวที่แล้วนะครับ นะฮะคราวที่แล้วเรามาใส่ตัวหนังสือ นะฮะใส่ตัวหนังสือใส่อักษรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ อี พี สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหมฮะ สี่จุดหนึ่ง วันนี้จะมาต่อว่า จะมาเล่าให้ฟังต่อจากคราวที่แล้วว่า เมื่อเราใส่ตัวหนังสือไปแล้วเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนแล้ว การพลิกหมุนอะไรก็เรียบร้อยแล้ว จะใส่ตัวอักษรซ้อนกัน เนี่ยกี่กี่ชั้นก็ได้นะครับ กี่ชั้นก็ได้หรือ จะต่อตามแนวแนวนอนก็ได้ครับนะจะตัวใส่ตัวหนังสือแนวตั้งหรือจะใส่แนวนอนก็ได้นี่นะครับ ได้หมดใช่ไหมฮะ ทีนี้ ขั้นต่อไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยใน อี พี นี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการนะแตะไปที่นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ใช้เครื่องหมาย U-turn ของโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ลงมาให้ มันเหมาะเหมาะพอเหมาะมือหน่อยอ่ะนี่นะครับ อ่า พอเสร็จแล้วเราเราแตะที่ ที่กรอบตัวหนังสือนะที่ตัวหนังสือแตะให้มันมีกรอบนะครับแตะให้มันมีกรอบแตะที่ตัวหนังสือให้มันขึ้นกรอบสีขาว นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเราก็แตะที่รูป ถ้าแตะที่รูปแป้นพิมพ์เดี๋ยวทีละอันนะฮะ ถ้าแตะที่รูปแป้นพิมพ์ เราก็จะเข้าไปการมีแปลเป็นการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงข้อความ นะเปลี่ยนแปลงข้อความพิมพ์เพิ่มลบทิ้งอะไรสารพัดนะฮะ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ดอกไม้สวยงามอาจจะเปลี่ยนเป็น อดอกไม้แสนสวยอ่าเลื่อนเป็นภาษาไทยนะครับดอกไม้แสนสวยนะฮะ นี่คือปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงข้อความตัวอักษรพิมพ์เพิ่มลบอะไรพวกนี้นะครับได้หมดนะครับเสร็จแล้วเราแก้ไขพิมพ์แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่มอะไรเพิ่มตัวอักษรเรียบร้อยแล้วเพิ่มข้อความเสร็จครบสมบูรณ์ถูกต้อง โดนใจเราแล้วแล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกอย่าลืมนะครับอ้าวเครื่องหมายถูกเดี๋ยวนะฮะ ไอ้ตัวนี้พอแตะเนี่ยมันเครื่องหมายถูกมันจะลดลงไป เนี่ยเครื่องหมายถูกที่อยู่ตรงกลางจอด้านขวานะครับ แต่เครื่องหมายถูกปั๊บมันก็จะอยู่ที่ไทม์ไลน์แบบนี้นะฮะ ทีนี้พอเราเปลี่ยน ข้อความเรียบร้อยเพิ่มเติมตัดอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ ไปทำอะไรต่อ นะฮะเมนูต่อไป เราจะไปเรื่องเกี่ยวกับสีนะฮะอันที่สองนะฮะสีนี่เราก็คราวที่แล้วนี่เราเปลี่ยนสีไปแล้วใช่ไหมฮะเปลี่ยนสีข้อความไปแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะสีข้อความเนี่ย เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะแนะนำไปแล้วนะครับเล่าไปแล้วว่าเปลี่ยนยังไงนะครับเปลี่ยนยังไงก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเราชอบสีไหนเราก็แตะสีนั้น นะง่ายๆนี่ครับ ง่ายๆเลย นะพอ อ่าสีข้อความเราทำแล้วต่อไปจะเป็น เมนูแถวที่สองนะครับ สีขอบแล้วก็แตะที่ขอบปั๊บเห็นไหมคำว่าขอบก็จะขึ้นมาเป็นสีขาวชัดเจนทีนี้ขอบหมายความว่าเราจะใช้ขอบแบบนี้เป็นขอบขาว เนี่ยขอบขาวไม่เอาขอบเลยเราก็แตะอันนี้นะครับ แต่อันนี้คือไม่เอาขอบ นะฮะแต่ถ้าแตะอันนี้ก็คือ ขอบตัวอักษรจะเป็นสีต่างๆตามที่เราเลือกนะครับสมมติว่าเราแตะไม่เอาขอบเนี่ยครับตัวหนังสือที่ไม่มีขอบก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นะนี่คือตัวหนังสือมันไม่มีขอบทีนี้ถ้าเราต้องการขอบเลือกเลยครับจะเอาอะไรขาวเทาอ่อนเทาเข้มเทาเข้มปี๊ด ขอบดำขอบชมพูอ่อนขอบส้ม โอ้เลือกเอาเลยนะครับสมมติว่าเราเอาขอบขาวก็แตะสีขาวปั๊บ นะสีเทาอ่อนแตะปั๊บ สีเทาเข้มสีเทาปิด เห็นไหมฮะสีดำเหมือนกันอย่างนี้นะฮะเนี่ยเราเลือกได้ครับเราลองแตะดูได้เราเลือกเนี่ยเราชอบแบบไหนเราก็เลือก นะครับ เลือกนะฮะเลือกให้เหมาะสมกับที่เราต้องการนะฮะตามใจเราเลยนะฮะเนี่ยนี่นะฮะ เนี่ยเลือกสีขอบ นะฮะ เมื่อเราเลือกสีขอบเนี่ยได้แล้วสมมติว่าเราจะเลือกสีขอบเป็น สีอะไรดีสีนี้ดีไหม หรือจะเอาขอบโซนน้ำเงินอ่าสมมติเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมุติว่าเราชอบสีนี้โอเคเรียบร้อยเราก็แตะเครื่องหมายถูกกลางจอด้านขวานะครับแตะปั๊บก็เรียบร้อย นี่นะฮะเราก็มาเทสดูได้ ปั๊บเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือคำว่าชวนชมก็ สีขอบก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการ นะครับ อ่าทีนี้พอดูสีขอบเสร็จปั๊บ อ่ะเอามาคำว่าชอบมากๆมา แล้วก็แตะรูปดินสอแก้ไขเข้าไปนะครับดินสอนะฮะอย่าลืมนะครับรูปดินสอแก้ไขนี่สำคัญมากใช้บ่อยมากนะฮะแตะรูปดินสอปั๊บ แตะรูปสีนะฮะแตะรูปอ่ะ ไม่ได้เชียวแตะรูปสีตอนนี้มันมาอยู่ข้างล่างนะฮะแตะรูปสีตรงนี้นะครับ เมนูมันเลื่อนลงมาหนีลงมาข้างล่างแตะรูปสีปั๊บมันจะอยู่ข้างล่างอยู่ตรงกลางใช้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราเลื่อนไปที่เงานะครับ นะฮะนี่เป็นวิธีการใส่เงาตัวอักษรนะครับเงานะฮะเป็นเมนูที่สามนะครับ เงาทำไงแตะเลยปั๊บ เห็นไหมครับคำว่าชอบมากๆนะฮะชอบมากๆตอนนี้เรา เราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นตัวแดงขอบขาว ทีนี้เงา เงาเนี่ย มันจะมีแกน x กับแกน y เห็นไหมครับแกน x แกน y เราลองลากดูนะครับ เออเงาจะเอาแกน x ใช่ไหมอันนี้เงาเออต้องเลือกสีเงาก่อนไหมเนี่ย เออเงาจะเป็นสีอะไรอะ อ่ะลองเลื่อนดูก่อนแล้วกันนะครับลากแกน x ดูก่อน แกน x เนี่ยแมลงกัดนะฮะ แกน x นะครับ แกน x ก็คือในแนว ซ้ายขวานะฮะ ซ้ายขวานี่เรายังไม่เห็นเงาชัดเจนเลยนะ นะฮะเลือกแกน y อ๋อเงามันเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับเป็นสีเทาอ่อนๆนะฮะแกน y ก็คือในแนวบนล่าง แนวตั้งนะครับแนวตั้งเนี่ยได้เห็นแล้วฮะด้านด้านล่างของตัวหนังสือนะแม่เห็นไหมครับจะมีเงาออกมาส่วนแกน x เราเลื่อนไปคือเงาก็จะเลื่อนไปทางขวา ถ้าเราไปทางซ้ายเงาก็จะไปทางซ้ายไปทางหัวหน้าด้านหน้าข้อความนี่นะครับ อันนี้ก็ไปทางท้ายข้อความแกน y ก็เหมือนกันอันนี้ไปข้างล่าง ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายเงาจะขึ้นข้างบนนะฮะ อันนี้เงาจะลงข้างล่าง นะครับทีนี้ พอแกน x แกน y เนี่ยเราเลื่อนเราเลื่อนเอาเงาแล้วว่าจะเอาให้เงามันไปทำมุมเท่าไหร่นะฮะทำมุม ไปซ้ายมากเท่าไหร่ไปไปไปซ้ายไปขวามากแค่ไหนหรือขึ้นบนลงล่างมากแค่ไหนเรามาดูนี่ครับทำมานี่ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เงาเนี่ยฮะ มาดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นเงาเข้มเงาจาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสมมติเงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นชัดไหมฮะ เงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเงา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็อ่าถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนจะเงาจะเข้มกว่านะเนี่ย นะครับ เหมือนเงาจะเข้มกว่านะ เออพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงากลับหายเลย ก็เห็นเหมือนกันให้เห็นแวบๆแวบๆนะครับ จริงๆแล้วเงาเนี่ยมันต้องเลือกสีได้เดี๋ยวดูนะฮะ สีมันจะเลือกตรงไหนอ่ะ เอ่อเลือกสีของเงา อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋ออันนี้ปิดนะครับ อันนี้คือปิดเงานะฮะปิดเงาไม่เอานะครับปิดเงา เราเปิดไว้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็แล้วแต่ลองลองเลื่อนดูนะครับว่า เราจะชอบแค่ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะตั้งไว้ประมาณกลางๆใช่ไหมฮะตั้งไว้แปดสิบก็ได้ ตั้งไว้แปดสิบแล้วกันนะฮะ นะฮะอันนี้เงานะครับ นี่ แกน x แกน y อ่ะทีนี้พอได้เงาแล้วต่อไปมีอีกอันหนึ่ง ฉลาก นี่ครับฉลากเห็นไหมฮะ เราลองแตะที่ฉลากปั๊บเห็นไหมครับ ฉลากเนี่ย แล้วแต่เราจะเอาฉลากสีอะไรเนี่ยฉลากจะเป็นอย่างนี้ครับ ฉลากจะอยู่แนวล่างนี่นะครับเนี่ยแนวล่างนี่ทั้งหมดเลยเนี่ยฮะแนวล่างเนี่ยให้เราเลือกว่าเราจะเอาฉลากแบบไหนก็คือเหมือนกับเป็นยังไงล่ะ เป็นพื้นหลังนะฮะเป็นพื้นหลัง นะฮะเรียงไปเลยนะครับลองดูนะครับเรียงไปเลยพื้นหลังขาวพื้นหลังสีเทา ก็คือเป็นขาวแต่ว่าเป็นขาวแบบโปร่งๆ นะขาวทึบแต่ขอบขอบโค้ง ขาวทึบเนี่ยขอบเป็นเป็นลักษณะเป็นเป็นแคปซูลยา ขาวทึบ เป็นรูปข้าวหลามตัด เขาเรียกอะไรขนมเปียกปูนอ่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อ่าขาวทึบเป็นขนมเปียกปูนแบบมีมุมมุมมันยังไงนะมุมมันมันลบเหลี่ยมเออ อันนี้เป็นกรอบเฉยๆเป็นกรอบสีขาว สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันสุดท้ายเป็นกรอบขาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ลบมุม อ่าลบลบมุมนะครับลบเหลี่ยมอ่ะ มุมโค้งนิดๆนี่นะฮะเสร็จแล้วเราเลือกสีตรงนี้ได้ด้วยนะ นะฮะเลือกสีตรงนี้ได้หมดเลย ลองดูนะครับ อ่ากรอบสีเทาสีเทาเข้มกรอบสีดำเห็นไหมครับ กรอบสีชมพูนี่นะฮะเลือกสีของกรอบได้นี่ครับ นี่นะฮะ ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูนะครับใครที่ท่านที่ชอบงานทำงานวิดีโออย่างที่อย่างที่ที่ว่านะฮะ ทำคลิปไว้เพื่อให้ลูกๆหลานๆดูให้ญาติดูส่งมาให้แฟนดูแฟนไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับหรือเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ เป็นที่ระลึกของครอบครัวเป็นวีล็อกของเรานะครับนี่ฮะ กรอบเนี้ยเราเปลี่ยนได้นะครับ นี่ฮะ เราเลือกสีได้ เนี่ยเลือกสีได้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่าฉลาก นะอันนี้แบบอันนี้ก็แบบแบบประเภทจางๆนะจางๆไม่ทึบ นะจางๆไม่ทึบนี่จะมีอยู่อันเดียวนะจางๆเนี่ย อันเดียวครับนอกนั้นทึบหมดนะครับ นอกนั้นทึบหมดเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันมีรูปแบบหลายแบบ ก็ลองเลือกดูนะครับ ถ้าไม่ใช้ ถ้าไม่เลือกสีเราก็แตะที่อันนี้นะครับ สีขาวแล้วก็ขีดเฉียงเนี่ยคือไม่ไม่มีสียกปั๊บหายเลย ก็คือไม่มีสีไม่มีฉลากนั่นเองพูดง่ายๆไม่เอาฉลากนะฮะยกเลิกฉลาก นี่ฮะ แต่ถ้าเอาเราก็แตะสี นะแตะสีแล้วก็มาแตะ รูปฉลากเรานะฮะว่าจะเอาแบบไหน เนี่ยนะครับอ่ะทีนี้ พอเราทำฉลากเสร็จปั๊บอันสุดท้ายนะฮะความทึบแสง นี่ครับ ความทึบแสงเนี่ย อ่ามันจะมีตัวหนังสืออยู่ตัวนึงที่เราพิมพ์ไว้ตรงมุมด้านบนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอ่าสมมติว่า สมมติว่าตรงนี้เราเราครบแล้วเราได้ครบมาแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกไปนะฮะ ทีนี้มันจะมี สมมติว่า ตัวหนังสือ อ่าเมื่อกี้นี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอกมงคล นะฮะเราเอกมงคลเนี่ยสมมติว่าเราเอกมงคลเนี่ยเหมือนกับที่เรา เราเราทำไว้ที่ตามใจฉันที่อยู่ข้างบนนะฮะ แต่สมมติว่าตรงนี้เอาเปลี่ยนแล้วกันเปลี่ยนแล้วกันเปลี่ยนจากเอกมงคลเป็นข้อความเป็น ที่เราเคยทำอยู่นะฮะสบายสบาย เนี่ย จุดจุดแล้วก็วรรค ตามใจฉัน นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกนะฮะเปลี่ยนข้อความเสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็ย่อข้อความนี้ลงมาปั๊บ เนี่ยยกขึ้นยกลงให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้มุมซ้ายบนอ่าเห็นไหมครับนี่นะฮะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแตะดินสอเข้าไปเลยปั๊บนะฮะ แตะที่ดินสอปั๊บไปทำไงครับ ก็ไปดูที่รูปสีนะฮะเข้าที่สีเหมือนเดิม นะฮะเข้าที่สีเหมือนเดิมปั๊บเข้าไป นะฮะ แล้วก็สมมติว่าเราเปลี่ยนสีที่ที่เราเคยใช้ในในคลิปของตามใจฉันแทบทุกช่วงหลังๆนี้นะฮะเราเปลี่ยนเป็นสี ตัวหนังสือสีขีสีฟ้าอ่อนแล้วก็ใช้ขอบสีดำนี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่ อันสุดท้ายเลยนี่ ทึบแสงนี่นะครับความทึบแสงนี่คือทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือชัดเต็มที่นะฮะทีนี้เราจะเลื่อนความทึบแสงลงไปต่ำสุดก็คือทึบแสง สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะมันจางครับ เราก็เลื่อนดูส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะประมาณสิบห้านะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะเราตั้งความทึบแสงเรียบร้อยแล้วปรับสีปรับแสงปรับเงาปรับขอบหมด เครื่องหมายถูกเลยปั๊บดูนะฮะ พอมาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ฮะมันจะเป็นเงาเงาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเงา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 เนี่ยฮะเพราะว่าความทึบแสงมัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเห็นเป็นเงาเงา นะครับทีนี้ถ้าจะให้มันเป็นเงาตลอดคลิปเลยทำไง ทำยังไงนะฮะเราก็มาแตะที่กรอบตัวอักษรนี่นะครับ แตะที่กรอบตัวอักษรให้แตะแตะที่แถบตัวอักษรเนี่ยเขาจะพูดผิดพูดถูก แตะที่แถบตัวอักษรปั๊บให้มันเป็นกรอบสีขาว เสร็จแล้วเราก็แตะที่ ลูกศร หัวท้ายนะครับลูกศรหัวท้ายแตะท้ายก่อนเลยปั๊บ มันจะมีเห็นไหมครับ สิ้นสุดวิดีโอกับปลายคลิป นี่นะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราเรามีคลิปเล็กๆๆๆๆห้าหกคลิปมาต่อกันเนี่ยถ้าเราเอาอันล่างเนี่ยมันจะไปแค่คลิปนี้คลิปที่มันอยู่ตรงไทม์ไลน์เนี่ยพอสุดคลิปนี้มันจะหยุด แต่ในที่นี้เราเราจะเอาไปตลอดคลิปวิดีโอเลยเราก็แตะอันบนเลยนะครับแตะอันบนนะครับ แตะที่ลูกศร ดำๆแล้วก็มีขีดกั้นนะฮะแตะปั๊บเนี่ยไปแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาแตะที่ ลูกศรด้านซ้ายอีกทีหนึ่งแตะปั๊บเห็นไหมครับเหมือนกันเลยไปที่จุดเริ่มต้นของคลิปก็คือคลิปที่อยู่ตรงไทม์ไลน์เนี่ยถ้าเป็นคลิปที่สามอ่ะ ตัวหนังสือตัวนี้มันจะวิ่งไปแค่ แค่ต้นคลิปที่สามแล้วมันจะหยุด แต่ในที่นี้เราจะให้มันไปเริ่มต้นวิดีโอเลยก็คือคลิปแรกเลยแล้วก็ แตะตรงนี้นะครับขีดสองขีดแล้วก็มีเหมือนเหมือนตัว เค อ่ะพูดง่ายๆเหมือนตัว เค แล้วก็มีเงาข้างหลังอ่ะนั่นแหละครับแตะปั๊บไปเลยเห็นไหมครับนี่แล้วก็แตะที่สีดำๆพื้นว่างๆทีหนึ่งกรอบของตัวอักษรก็จะหายไปเห็นไหมครับทีนี้มันก็จะยาวเลยเนี่ยตั้งแต่นี้เลยเห็นไหมครับอ่าลองดูนะครับ นี่เราเทสนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือที่เป็น เงาจางๆตรงนี้มันก็จะอยู่ยาวตลอดตั้งแต่ต้นคลิปไปถึงท้ายคลิปเลย อ่าไปดูที่ถึงท้ายคลิปจริงไหมเราเลื่อนไปนะครับเลื่อนเร็วๆเลยอันนี้แตะเลื่อนแตะเลื่อนนี่นี่นี่มาถึงท้ายคลิปเลยนี่เห็นไหมครับ นะฮะเห็นไหมครับ นี่เงาเนี่ยยังมาอยู่ถึงท้ายคลิปเลย นี่ครับ นี่เลยฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวของการ ปรับแต่งตัวอักษรทั้งหมดนะครับทั้งหมด นะฮะปรับแต่งตัวอักษรทั้งหมดเลยเนี่ย นี่นะครับเนี่ยเราไล่กันไปตั้งแต่เห็นไหมครับ เนี่ยตั้งแต่อันแรกเลยคีย์บอร์ดแล้วก็สี เปลี่ยนตัวอักษรรูปตัว A เล็ก A ใหญ่นะฮะอ๋อมีอีกอันหนึ่งสินี่ อ่าอันกลางเนี่ยนะพอใช้อันนี้มันหล่นหล่นเชียวนี่ครับเป็นรูปที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย ที่เป็นขีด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 อันนี้น่าจะเป็นการแตะเลยปั๊บเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือการที่จะเลื่อนไปชิดชิดอ่าชิดซ้าย อันนี้ชิดซ้ายเห็นไหมครับให้สังเกตตัวหนังสือที่อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ที่ชิดซ้ายนะฮะเป็นสีขาวกึ่งกลางนะตัวหนังสือจะขยับชิดขวา ปั๊บขยับเห็นไหมฮะ เพื่อเราต้องการจะใช้นะครับนี่ฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้กึ่งกลางนะครับ แล้วก็มา นี่ครับ ตัวหนังสือตัวเล็กตัวใหญ่นี่สามารถเลื่อนได้นะครับอยู่ที่ยี่สิบใช่ไหมฮะ นี่ครับ นี่เลยนี่นี่อย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่ นะครับนี่มาเลื่อนตัวหนังสือไหมนะครับฮะจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับแต่ปกติเขาตั้งไว้ยี่สิบเป็นมาตรฐานของเขาเป็น default นะครับ แล้วก็ตัว อันที่สองเห็นไหมครับ อ่าอันที่สองนี่เป็น A เล็ก A ใหญ่นี่เห็นไหมครับ A เล็ก A ใหญ่นี่ก็เลื่อนได้นะปกติมันอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมฮะนี่ ก็คือ เลื่อนช่องไฟช่องไฟนะครับเลื่อนช่องไฟของแต่ละตัวอักษรนี่ แต่ละตัวอักษรนี่จะเอาห่างมากห่างน้อย เนี่ยได้เลยนะครับนี่โอ้ยห่างมากเลย นะปกติเขาอยู่ที่ศูนย์อันสุดท้ายเลยถ้าเกิดมันมีหลายบรรทัดเราพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปเนี่ย มีหลายบรรทัดนะฮะ อันนี้ครับจะเป็นตัวทางบรรทัด แต่ในกรณีนี้เรามีมีบรรทัดเดียวก็ไม่เห็นผลนะต้องพิมพ์สองบรรทัดอ้าวลองดูก็ได้ครับ มันจะยาวไปไหมเนี่ยอ่ะลองดูนะครับเราจะพิมพ์ พิมพ์อ่าพิมพ์ตัวอักษรตัวนี้ให้เป็นสองบรรทัด enter ขึ้นบรรทัดใหม่ อ่า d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  อย่างเงี้ยอ่า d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  อย่างเงี้ยครับอ่านะฮะแล้วก็เครื่องหมายถูก ให้ชัดๆหน่อยเห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อมีสองบรรทัดแล้วเนี่ยเอาละเราจะใช้ นี่ได้แล้วไอ้ตัวล่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวล่างนี้นะครับ เราจะลองเลื่อนดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทำให้บรรทัดบนกับบรรทัดล่างนะห่างกันโอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยาวแค่นี้นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ปกติแล้วมาตรฐานเขาก็คือ default อยู่ที่ศูนย์ นี่นะฮะอันนี้คือเส้นบรรทัดนะครับเนี่ยจะเอาชิดขวา ชิดชิดขวาก็เป็นอย่างนี้ไหมฮะชิดขวาจะเห็นว่า หัวเนี่ยหัวเนี่ยมันจะไม่ตรงกันแล้วเพราะตัวหนังสือเราชิดขวานะครับอ่ะลองชิดซ้ายถ้าชิดซ้ายหัวจะตรงกันท้ายจะไม่ตรงกัน นะฮะแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราต้องมีความจำเป็นของเราต้องการใช้อะไรเราดีไซน์ได้นะครับ นะจากเอ่อ จากการ alignment นะฮะในภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียก alignment นะครับ alignment ตัวนี้ จาก alignment หรือตั้งตั้งแถวตัวหนังสือเนี่ย alignment ผ่านไป ที่ อันนี้นะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือจะให้ตัวหนังสือวิ่งแบบไหนนะฮะ อันแรกนี่คือไม่เอาเลย ไม่เอาเลยเลยนะครับไม่มีเลยเนี่ยตัวหนังสือก็จะ ศูนย์หมดต่อไปก็เป็นแบบนี้หนังสือตัวตัวหนังสือจะโผล่ไปเป็นแบบนี้นะครับ นะ ส่วนความเร็วจะเอาเร็วจะช้าอยู่ที่นี่นะครับเลื่อนเอา นะครับ เลื่อนไปนี้ช้ามากเลย แวบแวบช้ามากเข้ามาที่สุดเลยเร็วเลยไปดูนะฮะ อ้าว ไม่มาเลยอ่ะ อ่ะถ้าเลื่อนไปศูนย์ไม่มาเลย อ๋ออันนี้เป็นเร็วแป๊บแป๊บแป๊บคือถ้าศูนย์เลยก็ไม่มีการกระพริบเลยค้างเลยไม่มีการไม่มีเอฟเฟกต์ ต้องเลื่อนมาหน่อยหนึ่งจะมีเอฟเฟกต์นะฮะนะครับเอฟเฟกต์เป็นเป็นวินาทีนะครับนี่เอฟเฟกต์ต่อไปเอฟเฟกต์อย่างนี้แวบแวบโอ้มันดูดูไม่ทันนะเนี่ยเอามากึ่งกึ่งกลางแล้วกันอ่ะ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือวิ่งออกนะฮะอันนี้วิ่งเข้าจากข้างนอกเข้าอันนี้จากซ้ายไปขวา อันนี้จากขวาไปซ้ายนี่นะครับอันนี้จากบนลงล่าง อันนี้วิ่งยกยกข้อความนะครับยกข้อความอันนี้จากล่างขึ้นบน อันนี้ไปอ่าไปแบบนี้ครับแวบแวบลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูนะ เนี่ยฮะลองเล่นดูเป็นแบบนี้นะครับเล่นดูแล้วเราชอบอันไหนเราก็เอาอันนั้นนะครับ นี่ แล้วก็อันล่างแถวล่างนะครับแถวล่างกับตัวหนังสือก็จะดึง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 เห็นไหมครับ ดึงดึงดึง นะแถวที่สองก็จะอ่างแวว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 เออเอียงซ้ายเอียงขวาอันที่สามเออปวดหัวตาลาย อันที่สี่หมุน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 อันที่ห้าหมุนหมุนหมุน นะฮะ อันนี้ก็พลิกไปพลิกมา อ่าพลิกบนพลิกล่างอันนี้ก็วาบวาบวาบที่เราใช้อยู่นะที่เราใช้อยู่ตรงโลโก้ตอนจบคลิปนะครับ อันนี้เป็นลูกตุ้มนาฬิกานองแนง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  อันนี้ก็จะเป็นแวบแวบแวบเป็นไฟกระพริบนะครับไฟกระพริบใกล้จะดับ แล้วก็ตัวนี้จะมี เข้ากับออกแต่ให้เราเลือกเอานะครับ อันนี้ถ้าเลือกเข้า ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเลือกออกเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เอ๊ะมันก็ดูจะเหมือนจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเนี่ย เข้า แวบ อ๋อมันชัดก่อนแล้วก็ ชัดก่อนแล้วก็จางใช่ไหมฮะถ้าออก เอ๊ะมันก็คล้ายๆกันนะอะลองดูนะครับลองดูปกติมันอยู่ที่เข้าใช่ไหมฮะเป็น default ของเขาอยู่นะครับก็ เดี๋ยวจะยาวไปนะครับวันนี้ก็เลยแนะนำกัน สั้นๆแค่นี้นะครับประมาณนี้ก็แต่แต่ละเอฟเฟกต์ก็แนะนำให้ดูแป๊บเดียวนะครับก็ทุกท่านท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ชอบในการทำคลิปก็ลองเข้ามาดูมาเล่นดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเอฟเฟกต์ตัวอักษร นะหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยใส่เรียบร้อยเลยตั้งแต่คีย์บอร์ดไล่ไปเลยเพิ่มสีเพิ่มบรรทัดนะฮะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ฟอนต์อันนี้ไม่ชอบเราเปลี่ยนฟอนต์ เอาฟอนต์อย่างนี้ไหมเอาฟอนต์อย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องของตัวอักษรนะฮะนี่ตัวอักษรก็คือตัว T ตัวนี้นะครับ แต่เวลาเราจะเวลาเราจะแก้ไขเราต้องแตะ ที่ตัวอักษรให้เป็นกรอบขาวนะครับแล้วจึงจะมาแตะที่รูปดินสอเพื่อเข้าไปแก้ไข นี่นะโอเค ก็หมดแล้วนะครับเรื่องตัวอักษรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก จากเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเราก็ไปติ๊กบันทึกแล้วก็ติ๊กบันทึกเลือก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะและเรียบร้อยคลิปเราก็จะบันทึกไป โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับเข้ามาชมคลิปคลิปของตามใจฉันมาโดยตลอดก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ